สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะนำจะมาพูดถึง 3 เรื่องสำคัญในการใช้ชีวิตของเรานะคะ 3 เรื่องสำคัญในการใช้ชีวิตเนี่ยจะมีแค่ 3 เรื่องเท่านี้เท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบนำมองว่าเต็มรูปแบบได้นะคะ เรื่องแรกสำหรับ เรื่องสำคัญของเรานะคะ คือเรื่องอาหาร อาหารคือเรื่องสำคัญ เพราะว่าเรายังมีร่างกาย เรายังต้องใช้ร่างกายในการดำเนินชีวิตประจำวันในการทำหน้าที่ต่างๆให้สมบูรณ์แบบนะคะ ดังนั้นอาหารที่เราจะเลือกทานเข้าไปในร่างกายนะคะ ขอให้เป็นอาหารที่ดี เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ดีต่อร่างกาย ไม่ใช่แค่ดีต่อ ความรู้สึก ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยากจะทาน เพราะว่ามันอร่อย มันหวานนะคะ แต่ให้รู้ลึกๆไปถึงข้างในด้วยจริงๆว่า ร่างกายเราต้องการจริงๆหรือเปล่า เราต้องการสารอาหารแบบนั้นจริงหรือไม่นะคะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ หลักๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการปริมาณอาหารที่เยอะมากๆ แต่เขาต้องการสารอาหารที่เพียงพอ สารอาหารที่เพียงพออย่างที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ ก็คือจะมี 5 สิ่งใช่ไหม โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่นะคะ แล้วก็แร่ธาตุ เกลือแร่ วิตามินต่างๆ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ร่างกายต้องการจริงๆ ไม่ได้ต้องการปริมาณนะคะ ดังนั้นนำมองว่าอาหารที่ดีนะคะ ให้เป็นอาหารที่เราสามารถทานแล้วเนี่ย เราอิ่ม สารอาหารครบ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องทานบ่อย ถ้าสารอาหารครบ เราก็จะไม่หิวมาก เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้นะคะ เรื่องที่2ที่สำคัญของเรานะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องอาหารใช่ไหมคะ เรื่องที่2จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆเราก็ยังต้องใช้ร่างกายส่วนใหญ่ในการทำหน้าที่ต่างๆอยู่ดีใช่ไหมคะ แม้เขาจะมีความอิ่มจากอาหารที่เรารับประทานแล้วนะคะ แต่เราก็ยังต้องสร้างความแข็งแรงให้กับเขาด้วย ถ้าพูดถึงการออกกำลังกาย สิ่งที่นำรักมากที่สุดคือการออกกำลังกายด้วยการฝึกโยคะนะคะ การฝึกโยคะเป็นอะไรที่ น่าจะเป็นคำตอบ น่าจะเป็นคำตอบหรือโจทย์สุดท้าย คำตอบสุดท้ายของนำนะคะ เพราะการฝึกโยคะเป็นการสร้างทั้งกล้ามเนื้อให้กับเรา เป็นการเพิ่มความยืดหยุ่น ความแข็งแรงให้กับข้อต่อในส่วนต่างๆ และยังเป็นการลดไขมัน แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อให้กับร่างกายด้วย การฝึกโยคะนะคะ สำหรับนำจะเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ของการออกกำลังกายจริงๆทุกรูปแบบดีหมด อยู่ที่ว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายในรูปแบบไหนนะคะ เราเลือกในรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เรื่องสุดท้าย เรื่องที่3 นำมองว่าเป็นเรื่องอารมณ์ค่ะ อารมณ์คือการควบคุมการจัดการร่างกาย จัดการจิตใจของเรานะคะ ให้ส่งผลต่อผู้อื่น ให้กระทบต่อผู้อื่น เป็นไปในรูปแบบที่ดีเรียบง่าย แล้วก็สร้างมิตร สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นนะคะ อารมณ์เป็นเรื่องส่วนตัวของเราที่เราต้องควบคุมและก็จัดการนะคะ ก่อนที่เราจะแสดงออกไป การควบคุมอารมณ์นะคะ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าแนะนำแบบลึกซึ้งเยอะแยะยุ่งยากก็คือจะต้องทำสมาธิ จะต้องมีการ ปฏิบัติธรรมในรูปแบบต่างๆ ถ้ามองนะคะ แต่ถ้าเราเพียงแค่ฝึกโยคะนะมองด้วยความที่โยคะเนี่ยคือคำตอบสุดท้าย ถ้าเราเพียงแค่ฝึกโยคะนะคะ โยคะจะสามารถจัดการควบคุมอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าท่าโยคะเนี่ยเป็นท่าที่ เหมือนกับอยู่กับลมหายใจ ฝึกลมหายใจในการเข้าท่าแต่ละท่านะคะ ในการอยู่กับอาสนะแต่ละสิ่งเนี่ยจะเป็นการฝึกลมหายใจ จะเป็น ลมหายใจเข้ายาวๆ แล้วก็ลมหายใจออกยาวๆนะคะ ลองฝึกโยคะดูค่ะ เมื่อฝึกโยคะแล้วนะคะ เราจะสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของใจเรานะคะ เราจะใจเย็นมากขึ้น นั่นคือจริงๆแล้วไกลๆโยคะก็คือเหมือนการฝึกสมาธิ แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังฝึกสมาธิอยู่นะ เพราะเรากำลังออกกำลังกายอยู่กับท่าโยคะนะคะ 3 สิ่งที่ร่างกายต้องการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าฝึกโยคะเนี่ยจะเป็นคำตอบครอบคลุมในทุกๆเรื่องเลยค่ะ อารมณ์ก็ควบคุมได้ด้วยการฝึกโยคะนะคะ เพราะโยคะคือการฝึกหายใจ ออกกำลังกายก็สามารถตอบโจทย์ในสิ่งนี้ได้ด้วยการออกกำลังกายในการฝึกโยคะ และอาหารก็ถูกตอบโจทย์ด้วยการฝึกโยคะอยู่ดี เพราะว่าถ้าเราทานอาหารหนักท้องเกินไป เราก็จะไม่สามารถฝึกในท่าต่างๆได้นะคะ ลองดูค่ะ โยคะแทบจะเป็นคำตอบสุดท้ายในทุกๆเรื่องเลยนะคะ สวัสดีค่ะ